วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มาดูเมลอนกันว่ามันตัดได้หรือยัง ตอนนี้เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกานะ เมลอนโรงเรือนที่สอง มาดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง เริ่มตัดได้แล้วนะ เมลอนสีเหลืองๆลูกกลมๆลีๆเนี่ย น่าจะตัดได้แล้วล่ะ เพราะอะไร เพราะว่าสีเขาเข้มแล้ว และที่สำคัญ เรางดน้ำเข้ามาสี่วันแล้ว เหลืองๆยาวๆกรอบๆนิดๆ เมลอนพันธุ์นี้ชื่อพันธุ์ว่าพันธุ์จันฉายนะ หรือใครจะเข้ามาดูก็ได้นะ วันนี้เป็นวันอังคาร เพิ่งไปขายมาที่ศาลากลางจังหวัด ก็มีเมลอนสีทองเนี่ยไปขายอยู่บ้าง ส่วนของสวนเราแบบเนี้ยเริ่มทยอยตัดแล้ว ทำไมต้องทยอย เราก็มาเลือกเอาลูกที่มันอยู่ต่ำๆ แล้วก็สีเข้มๆ แล้วก็ใบแรกเหี่ยวแบบเนี้ยและที่สำคัญที่ขั้วเขามีวงขาวๆแล้ว ส่วนความหวานวัดเมื่อเช้านี้ หวานประมาณ สิบสามจุดห้า แล้ว สิบสามจุดห้า นี่กินกำลังดีเลยอ่ะ ถ้าเกิด สิบสามจุดห้า แล้วไปแช่ตู้เย็นก็จะได้ สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดห้า หวานแล้วนะ ส่วนถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็ต้องทิ้งเขาไว้ก่อนสักพักหนึ่ง แต่เนี่ย เริ่มทยอยตัด เริ่มเลือกลูกตัดได้แล้ว ส่วนสีเขียวแบบเนี้ย ยังนะ เพราะสีเขียวเขาจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า วัน สีเหลืองอยู่ที่ เก้าสิบ วัน ตัดได้แล้ว ตอนเนี้ยกำลังกิน เพราะว่าอะไร ไม่หวานมาก ไม่หวานจนแสบคอ ส่วนใครอยากจะมาตัดเอง เชิญได้เลยนะ หรืออยากจะมาถ่ายรูปที่สวนเมลอนละออฟาร์มเนี่ย งวดเนี้ย สวยมาก ก็สรุปได้ว่า เมลอนที่ละออฟาร์ม ทยอยตัดได้แล้วนะ ถ้าใครจะมาตัดได้เอง มาเลย
คอยนะ ละออฟาร์ม